ถูกที่สุดแล้วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับตัวของ Xpander Cross คันนี้ปี 2024 ไมล์หลักพันกันมาเท่านั้นสีเทานะครับแม่ถ้าใครชอบสีนี้นะ หรือว่าโดนใจก็ลองทักกันเข้ามาได้นะครับ หน้าตาสวยงามได้ตัวท็อปนะ Xpander Cross ครับ แล้วก็ตัวชุดแต่งตัวอะไรเดิมก็มาจากของโรงงานทั้งหมดนะ ก็ไล่มาตั้งแต่ด้านบนเลย rack หลังคาสีดำครับ ตัวของกระจังหน้าแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วด้านหน้าชัวตัวข้างล่างนะครับผมนี่ด้านหน้าชุดแต่งก็ให้ดูถึงความแบบหล่อขึ้น smart ขึ้นและให้ความแบบ feel แบบลุยมากขึ้นอ่ะนะครับผมเหมาะกับขับในตัวของถนนเมืองไทยเป็นอย่างมากนะเจอถนนขรุขระน้ำท่วมขังสูงขึ้นนิดหน่อยนี่ก็ลุยได้แบบสบายๆก็เป็น7ที่นั่งที่มาแรงมากๆในตอนนี้เลยนะครับผมล้อหรืออะไรต่างๆ ก็เดิมจากตัวของโรงงานนะฮะสวยนะหรือตัวนี้ครับโลโก้มิตซูอยู่ตรงกลาง กรอบโครเมียมนี่มีให้ครบแล้วนะครับทั้งในตัวของกระจกมือเปิดก็สามารถปลดล็อกปิดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งเป็นตัวของ keyless ด้วยนี่พอปลดล็อกแล้วกระจกเขาก็ขยับออกมานี่เห็นไหมแบบช่วยนะ ชอบนะ เวลาที่เราล็อกรถเราไม่ต้องแบบไปทำอะไรนะมันเวลาที่รถคันอื่นเดินผ่าน หรือใครที่เดินผ่านมันก็ safe ในเรื่องของความปลอดภัยได้มาเดี๋ยวผมพาไปชมภายในครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับสเปคคันนี้ไปดูกันครับ ที่ผมถูกใจนะก็คือในตัวของฟังก์ชันภายในแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบครับที่มันตอบโจทย์นะสำหรับในเรื่องของการใช้งาน ถ้าใครหารถครอบครัวใช้นะแล้วก็โอ้โหสภาพสวยๆ น้องๆมือหนึ่งแล้วก็คันนี้นะก็เติมเต็มความฝันของใครหลายๆ คนได้เลยในราคาเบาๆ แล้วด้านหน้าก็สวยงามพวงมาลัย multi มาให้นะครับนี่น้องๆปาเจโร่เลยนะครับผมสวยมากๆนะครับหน้าจอก็จะเป็นดิจิตอลหมดแล้วนี่หน้าจอสมัยใหม่ด้วย จอตรงกลางก็ผมว่าก็กำลังดีนะขนาดใหญ่ครับเป็นระบบแบบสัมผัสแล้วก็ไม่ได้แบบตั้งตรงเดถึงขั้นแบบบังกระจกหรืออะไรนะ ผมว่าผมชอบนะในลักษณะนี้มากกว่า แล้วก็ส่วนของด้านหน้าเส้นสายอะไรต่างๆ สวยงามดูดีช่องอเนกประสงค์ ด้านหน้าก็มีให้ครบวางโทรศัพท์วางอะไรได้ เก็บของเก็บอะไรได้นี่เห็นไหมครบเลยด้านหน้า สวยงามครับ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นดิจิตอลในตัวนี้ใช้งานง่ายเรื่องของแอร์ความแรงก็มีดันขึ้นดันลงใช้งานง่ายอีกต่างหาก USB Power Outlet ก็มีให้ครบ จุดเด่นอีกตัวก็คือตัวของหัวเกียร์กับตัวของเบรกมือนะครับเป็นไฟฟ้า auto brake hold ให้ลดในเรื่องของแบบพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ไปเยอะเลยดูเรียบหรูดูดีครับ แล้วตัวของเบาะเขาเป็น two-tone ครับสีน้ำเงินกับตัวของสีกรมดูแลรักษาง่าย เย็บด้วยด้ายเทารอบคัน โอ้เห็นไหมครับ สวยขนาดนี้นะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ยังใหม่อยู่เลยครับ อยากให้ลองมาสัมผัสจริง อยากให้ลองมานั่งจริง ถ้าเกิดคุณทำการบ้านมาแล้วเราก็ผมบอกเลยคุณไม่ต้องทำซ้ำแล้วมาที่โตโต้คาร์คุณจบคันนี้ได้เลย ไปดูราคากันครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษของเราไปชมกันเลยครับ สวยไหมครับ ชอบไหม ถ้าชอบดูราคากันเลยถูกจัดจัด 599,000 บาท ไม่มีอีกแล้วครับ รีบติดต่อมาที่เบอร์นี้เลย 083-7777747 และ 083-7777757 ที่โตออโต้คาร์ครับ ใครสนใจรุ่นอื่นคันอื่นก็ลองคอมเมนต์กันมานะ ยังมีตัวของ Xpander ให้เลือกหลายสีเลยครับผม